สบายดีพี่น้อง
รีวิวของเศษน้ำเขาดิตีนไก่ซื้อมาครึ่งโลก็พอเลยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
แม่อ้นน้อยมาซอยบ่
เออ
มื้อนี้แม่น้อยเพิ่นสิเฮ็ด
มันใส่โทรอ่ะ
ข้าวปุ้นบ่แม่น้อย มาสบายดีพี่น้องกันมา
อ๋อ
แม่อ้นน้อยมาซอย
เห็ดน้ำข้าวปุ้นได้อันสบายดีจ้าพี่น้อง ตั้งแต่เห็ดคลิปมาเนี่ยยังบ่เคยเห็นน้ำข้าวปุ้นจักเถื่อเนาะคลิปกันเนาะ
อันนี้คือข้าวปุ้น
แม่นบ่ สิลองเห็ดลองพี่น้อง
จักโลนี่แม่น้อย
สามโล
ขนมจีนสามโล
ย่างมันนะข้าวเดียวมันก็เห็ดละ
ซื้อมาหลายอย่างเลยพี่น้องเลย
มีอย่างลูกเอ้ยสูตร อัน
ตีนไก่พร้อม
สูตรข่อยเองมันอันอะไรเขาบ่ใส่อันน้ำหนาเขาบ่ใส่เขาสิ
มีกะทิ
ต้มมานี่
น้องนัทสิแกะกระเทียมให้แม่น้อยแกะลายบ่แม่น้อย
ใส่เลย ย่างย่างของมันย่างของกินก่อน
โอ้โหผม
อุ่นท้องก่อนจักบาทหนึ่งเจ้าก็เอาจานเอามีดมาแกะกระเทียมแกะ
แกะหอม
หอมแดงแล้วก็เด็ดมาเฮ็ดให้แม่ได้ไหม
วันนี้เห็ดคนเดียวน้องท้องไปโรงเรียน
อย่าแล้ว เอาลูกเอา
กระดากระโดดแล้ว
ร้องมึงกลับบ่
มาสบายดีแน่สบายสบายใจ
สบายดีพี่น้องพามาคุ้มไปก็ซื้อมาหลายเลย
เฮ็ดแล้วก็ไป
ลายบ่นี่
เออฝากว่านี่นะ
สี่พันเหรียญนี่
แกะกระเทียม
สี่พันเหรียญก็ได้ก็ได้อันได้
อยู่มาในเกมบ่เฮ้ย
แม่น้อย
เก็บน้ำไปเก็บข้าวเดียวน้ำอะไร
ไปตลาดคนเดียวแม่น้อยซื้อมาเป็นพวง
ตำใส่กะทิแบบนี้เรียบร้อย
มักหลายๆนี่อยู่ในโต๊ะก็เต็มเลย
ปิ้งลายแห่เฮ้ย
ปิ้งไว้แล้วก็อัน
เอามาแต่ใส่
แม่
นี้อันนี้ไว้
ซื้อได้
แม่
ปิ้งไว้มันมันอันนี้แหละปิ้งไว้
เอาน้ำมาในอยแม่
เนาะ
ก็ใส่ถุงไว้
ยื่นมีดมาให้เฮาแหน่
อ่ามันไปตลาดเป็นสิบโมงสิบเอ็ดโมงก่อน
ไปเองได้มันบอก
ไปถามมันฮะระเบิด
น้องนัดแกะอันนี้เด้อพี่น้องเด้อแกะ อันน่ะผักกระเทียมแล้วก็มะเขือหอมแดงให้แม่ ใส่กะทิของน้องส้มผักให้แหละจ้ะพี่น้องเนี่ยไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อคลิป แม่น้อยแฟมิลี่เด้อเฮ็ดน้ำข้าวเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนะ
แม่น
อืมแกะแกะแกะระวังนานๆเด่นน้องเพชรพร้อมซื้อมาหลายอย่างอยู่มีตีนไก่มีปลามีแต่หัวกระชายซื้อมาใส่ มันยังหัวกระชายเขาทุบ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 ลงหม้อเนาะ
เออ
หัวชิงไข่ทุบทุบลงหม้อหัวขาอ่อนเนาะเอาไปเอาขาอ่อนก่อน
ขอกระเทียมหน่อย
อ่ะ
สบายดีเด้อพี่น้องพอละ
พอนอนมื้อนี้สิได้กินข้าวปุ้นอันนะฝีมือแม่น้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเป็นเส้นแม่เส้นเพอเอ้ยเส้นหมี่เอาก็ได้แม่เอ้ยเอ้ยเพอหั้นนะ เพอที่เขาแม่เฮ็ดเฮ็ดเป็นเส้นเพอก็ได้เนี่ย
ฮะ
จะกินแบบเส้นเพอมันแซ่บมันมันกว่า
บออันนั้นนะ
เส้นมันหั้นนะ
บอค่อยเอาเลยนี่เลยค่อยซื้อมาเลยนี่อืมเดี๋ยวสิหั่นสิซอยสิซอยใส่สิข้างหม้อเฮ็ดข้าวเดียวดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งได้ที่คลิปแม่น้อยแฟมิลี่เอาน้องนัดเนาะ
แม่
น้องนัดเฮ็ดอันนี้แล้วแบบล่างผักอันนี้ซอยซอยหน่อยๆให้แม่เด้อ
โดย
แล้วก็มาครัวก็ล่างแล้วก็มานั่งซอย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 ให้แม่ลูกเด้อแล้วก็อันผักนี่ก็ล่างแล้วก็แล้วเอามาเด็ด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 แล้วรวมกันซาวซาวเด้อลูกเด้อ
โอเค
อืมเข้าใจเนาะ
เข้าใจแล้ว ใส่หลายบ่อันนี้
หลายเติบอ่าล่างพักนี่
กระเทียมนี่ แกะหอมพี่น้องบัดนี้ แกะหอมแกะกระเทียมแล้วก็เด็ดหมากเผ็ดให้แม่น้อยน้องทองไปโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำส้มเขาเรือบ่ใส่ตู้
ใส่กล่องใส่เพิ่นใส่กล่องขาวที่น้าส้มเพิ่นส่งมาให้
ล้างน้ำเกลือแล้วก็ล้างน้ำส้มสายชู
ไปกิน นำอยู่โรงเรียนนางส้มเอ้ยถือข้าวไปพร้อม เพราะว่าตอนเพลบ่ได้มาพี่น้อง คือแต่กี้นะอันนั้นเลี้ยงข้าวอันนั้นเลี้ยงข้าวเพลแต่มื้อเปิดใหม่ๆเลยเขายังบ่ได้เฮ็ดหั้นนะพี่น้องก็เลยถือข้าวไปกินน้องทองเลยถือข้าวไปกิน ล้างผักเรียบร้อยแล้วพี่น้องสิซอย
นี่หมดแล้วล้างแล้ว
เหยื่อข้าวปุ้น
เป็นได้
หึซอยแล้วก็สิซอยหมากอันนี้
อืมใส่หมกถั่วบ่น้องนัดมันนี่
อืม
นี่เด้ออานาซอยแล้วเด็ดผักนี่เด็ดอันนี้มันใส่หมกถั่วแล้วเด้อนี่เด้อ
โดย
นี่ลูกเด็ดเด็ดอันใดแก่ๆเอาออก
เอาผักนี่โชว์พี่น้องนะ
น้องนัด
เรียบ
ซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้องทางนี้ก็เกี่ยงกินกูเอาไปไว้ขังกูเด้อ
มันก็ไม่เป็นโต๊ะเหรอ
อืม
กินข้าว
เออไว้อยู่โต๊ะกู
โอ้ยก็ไม่ได้เหรอ
อืมอืมแม่นเอาเขาไว้ในอันนี้หั่นเอาครึ่งหนึ่งเนาะ
อืม
เล็ก
เอาแต่เนื้อมันดอกว่า
ก็เอาแต่เนื้อมัน
คือบ่ปลาแต่เนื้อมันดอก
โอ้
ปลาแต่เนื้อแล้วก็เอาไว้ต้มกินมันเลยแล้วกระดูกอะ
บริถิ่มแล้วไว้เล่นเอาหางมันเนาะ
เฮ็ดหลายๆพี่น้องให้กินหลายคน
เอาหางมันกับพ่อบอก
เออหางไว้หางไว้เรื่องหางหางหางเห็ดผู้ขนาดนั้นน่ะ
เออ
เนี่ยปลานิ่นนี่ผู้เลย
ติดข้างดำไว้ก่อน
เรียบร้อยพี่น้องหมักถั่ว
เฮ้ย
ชีเด็ดใบอันนี้พี่น้อง อีกพักหนึ่งแล้วก็เสร็จสิ้น
โอ้ยโคดำเนาะเมื่อ
น้ำก็ค่อยอะไรบอกให้นางอ้นมากิน
แข่งคนหมดมือนะสาว
เขาสวรรค์นำพอโทน
เด้มาเลยมาใช้เกลือเกลือเก็บนัวใส่
หนังทองบ่อยู่
กินยาใส่กันยังบ่เช้าจะไปซื้อยากินอีกแล้ว
ก็เลย วุ่นๆแหน่
ไข่บ่
น้องนัทเฮ็ดผู้เดียว
มันไข่แล้วแข่งคน
เออเออ
ซื้อมาแล้วบ่ได้ทา
นัดขึ้นเอากับโอ้ยมามาขึ้นเอาเองเป็น
สบายดีพี่น้อง
สบายดีกล้องนั่นแหละอันสบายดีพี่น้องแน่เออขึ้นเอากับเป็น
เออ สบายดีพี่น้องสบายดีมาสุขุทุกคนน้องนัด
ไข่วัดบ่
ตากฝนไปเอาเครื่องเมื่อวานนี่แหละรถ
เออ
ที่ว่าไข่เป็นไข่เป็นวัดเป็นไอแหละตากฝน
ไปกับบ่หมู่วานนี่นะ
เออไปเอาเครื่องอะกินแกงหน่อไม้แล้วก็พากันมา
อ๋อ ไปกับบ่เต้บ่
แม่น
มาเลยขายมันเท่าละแสนสองแสน
โอ้มันยังไง
ก็แป้งดีดีๆจะฝากให้
FC ฝากให้บ่
เออ
หน้าส้มผักให้
มาโอ้ย
โอ้ยขอบพระคุณหลาย
คนละอันนะ
ๆ เด้
อันค่อยเจ้าขมวย
อแล้วจะไปรีวิวช่องเจ้าของ
คนกบแห้งมาเลย
อืม
เอาเลย เอาเลย
กินก้อนจะคำลงไป
ซิมเบิ่งก่อนนะ
อืมคนกบแห้งสิ
เราจะไปรีวิวอยู่ช่องเจ้าของนำ
เออ
ซื้อผลอะไรก่อน
หน้าส้ม
ต้ม
ซื้อส้ม
น้าส้มบ่
พี่สมเลยเขาห้องแล้วพี่สม
ส้มส้ม พี่ส้ม
พี่ส้มบ่
เจ้าน่ะ เออภาษา
พี่ส้มไปก่อนไปก่อนไปตลาดซื้อสีมาพ่นนะนะ
อืม
อืม
ซื้อหยังเกาะ
อันนี้แหละพ่นอันนี้นะมันเข้าขี้เมียกมันเข้าขี้เมียกมาพ่นอันนี้นะ
ซื้อหยังเกาะ เออ
เป็นชาซื้อสีซื้อ
มา กินนี่เด้อน้ำอะไรเด้อน้ำข้นเด้อเด็ดน้ำข้นกิน
เออ เออ
เดี๋ยวจะว่าทุกอย่างเลย
ไปก่อนนะพี่น้องเด้อลาไปก่อน ไปตลาดก่อน ได้ครีมแล้วไป ขอบมุกขอบใจหลายๆ
อืม
กระแป้งกระแป้ง
ได้กาแฟได้ครีม
แม่
โอ้ยมันหนักนะ
นี่เราก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องผักเฮาอันบัดนี้ก็ไปเบิ่งต่อได้ที่คลิปแม่น้อยแฟมิลี่เด้อจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท Tks เนี่ยเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย.